สวัสดีค่ะ สวัสดีสายๆวันจันทร์นะคะ เก้าโมงสี่สิบนาทีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมาเก็บหญ้าเอ็นยืดนะคะ ตอนนี้กำลังสวยเลยนะคะ อยู่ข้างหน้านี้เต็มเลยค่ะ อยู่เลนกลางเลย เพื่อนๆยูทูบเบอร์หลายๆท่านใช้กันนะคะ อร่อยมากนะคะ เคยกินแล้ว ใส่แกงลาว แกงอ่อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้แทนใบยะนางได้เลย แล้วก็ใช้แทนผักธรรมดาได้เลยนะคะ ก็คือจริงๆอ่ะไม่ต้องคั้นเอาน้ำด้วยซ้ำนะคะ ใส่เนี่ยใส่ทั้งใส่ทั้งหมดนี้เลยนะคะ ที่เห็นเนี่ย ยิ่งใบอ่อนๆนี่ก็คือว่ากินแทนผักได้เลยนะคะ ภาษาสวีเดน Groblad นะคะ หญ้าเอ็นยืด Groblad สรรพคุณทางยาไม่ค่อยสันทัดนะคะ ส่วนตัวเวลาเก็บหญ้าเอ็นยืดก็จะเน้นเรื่องกินนะคะ เพราะว่าเขาอร่อยจริงๆค่ะ หญ้าเอ็นยืดเนี่ย วันนี้เราใช้กรรไกรนะคะ เพราะว่าหญ้าเอ็นยืดเนี่ยเขาจะติดแน่นนะคะ ติดแน่นมาก ระบบรากของเขาเนี่ยจะติดแน่นมากนะคะ ใช้กรรไกรหรือมีดตัดส่วนที่เราต้องการขึ้นมาเลยเนี่ยก็จะดีนะคะต้นกำลังอ่อนกำลังน่ากินเลยนะคะ ช่วงนี้ไม่ทุกที่นะคะที่เขาโตเป็นบางพื้นที่เท่านั้น บริเวณนี้ก็จะพื้นดินอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็เป็นร่มนะคะ มีร่มเงานะคะ แล้วก็ในขณะที่พื้นดินก็เอ่อมีเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นพื้นดินดำ ดินไม่แน่นมากนะคะ บริเวณนี้มีความชื้นสูงนะคะ เขาก็เลยโตก่อนยุงเยอะมากค่ะเพื่อนเดี๋ยวจะพูดถึงสรรพคุณคร่าวๆของ Groblad หรือว่าหญ้าเอ็นยืดนะคะ สรรพคุณคร่าวๆนะคะ ใช้ได้ทั้งภายในและภายนอกนะคะ ทางยา ภายใน โอ้ย <laughs> ยุงกัด ภายในก็คือใช้แก้หวัดแก้ไอขับเสมหะนะคะ อันนี้แค่คร่าวๆเท่านั้นนะคะ สรรพคุณเขามีเยอะกว่านี้อีกนะคะ ใครต้องการทราบลึกซึ้งก็ต้องไปหาเอาเองนะคะ เพราะมันเยอะมาก แล้วก็สำหรับสรรพคุณภายนอกนะคะ ฝรั่งก็จะใช้ในการโปะแผลนะคะ สมานแผล โดยเฉพาะแผลที่เท้านะคะ ก็จะใช้เนี่ยค่ะ ใบสดๆเนี่ยนะคะ ใช้เรานึกถึงสรรพคุณของพลาสเตอร์แปะแผลยังไง เขาก็ใช้แบบนี้แทนพลาสเตอร์แปะแผลนะคะ ในสมัยโบราณนะคะ อุ้ยเจอทากด้วย นี่ ทาก ต้นนี้เราไม่เก็บนะคะ ให้ทากเขา ให้ทากเขาทำมาหากินของเขาต่อไป เพราะว่ามันมีเยอะมากนะคะ หญ้าเอ็นยืดที่สวีเดนเนี่ย มันเยอะมากๆค่ะเพื่อนๆ มันเป็นหญ้าที่ มันเป็นวัชพืชอย่างหนึ่งเลยนะคะ สำหรับคนสวีเดน วัชพืชหลายๆอย่างที่สวีเดนที่คนสวีเดน ถือว่าเป็นวัชพืชที่ลามเร็วนะคะ แล้วก็ไม่มีใครต้องการให้ขึ้นบนสนามหญ้าตัวเองนะคะ เป็นวัชพืชที่มีประโยชน์มากๆนะคะ ก็คือกินก็ได้เป็นยาก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ สำหรับในส่วนของพี่น้องคนไทยที่อยู่ต่างประเทศที่มีหญ้าเอ็นยืดให้เก็บ เขาก็จะนิยมนำมาใช้แทนใบย่านางนะคะ ส่วนตัวหมวงก็ ใช้แทนใบย่านางด้วย แล้วก็ใช้แทนผักด้วยนะคะ เพราะเขามีรสชาติอร่อย เหนียวนิดๆนะคะ แต่อร่อยมากนะคะ หอมอร่อย สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการ เก็บให้ได้ง่ายๆเลยนะคะ แนะนำให้ใช้กรรไกรตัดนะคะ เพราะว่าถ้าดึงเนี่ย รากเขาจะติดแน่นมากนะคะ ถ้าต้องการรากมันด้วยก็อาจจะต้อง อาจจะต้องใช้ใช้เสียมขุดนะคะ ใช้มีดหรือว่าใช้อะไร แหลมๆนะคะ งัด งัดลงไปนะคะ ถึงจะได้นะคะ เดี๋ยวจะทดลองดึงให้ดูต้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะดึงต้นหนึ่งให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ แต่ว่าส่วนตัวก็จะชอบการตัดมากกว่านะคะ เพราะว่ามันง่ายกว่า เราก็จะดึงเนาะ ดึงเขาก็จะไม่ค่อยอยากจะขึ้น มันก็ไม่ขึ้นมานะคะ รากเขาติดแน่นมากเลย ขึ้นมาแต่ ใบนะคะ เหมือนกระเทียมป่านะคะ เขาติดแน่นมาก ตอนนี้ต้นเขาก็จะเปื้อนมากนะคะ เพราะว่าฝนตกนะคะ ตกมาสองวันละ หลายๆที่ที่โดนแดดนะคะ เขาจะไม่สวยแบบนี้ แต่พอดีว่าบนถนนเส้นเนี้ย มันไม่ค่อยมีคนเข้ามานะคะ ไม่ค่อยมีคนเข้ามาแล้วก็ เป็นร่มเงาค่ะ มันมีร่มเงานะคะ เป็นถนนในป่าที่ ทั้งสองข้างมีป่าสนนะคะ ปกคลุมอยู่ แล้วก็ในขณะเดียวกันเขาก็ อยู่ใกล้ๆถนนใหญ่ด้วยนะคะ เขาก็ อุณหภูมิบริเวณนี้ก็จะค่อนข้างอุ่นนะคะ ค่อนข้างอุ่น ในขณะเดียวกันก็มีร่มเงาอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยสวยเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็บริเวณนี้มีความชื้นนะคะ ตลอดเวลาเลยนะคะ บนถนนเส้นนี้ ดินเป็นสีดำนะคะ ดินร่วนซุย นี่นะคะ เราก็ได้แต่ส่วนที่เราต้องการมานะคะ ในตะกร้า อยู่เลนกลางพอดีเลยนะคะ เต็มไปด้วยหญ้าเอ็นยืดนะคะ ที่เห็นเนี่ยเลนกลาง รถจอดอยู่ข้างหน้านู้นนะคะ แล้วก็ ในนี้เป็นป่าเห็ดและป่าแบนะคะ ด้านนี้ก็เต็มไปด้วยหญ้าเอ็นยืดเหมือนกันนะคะ เลนกลาง วันนี้ยุงเยอะมากค่ะเพื่อน เนี่ยบริเวณไหนที่มีความชื้นสูง นะคะ ไม่ค่อยเจอแดดนะคะ มักจะมียุงเยอะนะคะ อย่างเช่นบริเวณเนี้ย เขาจะร่มรื่นร่มเงานะคะ มีร่มเงา เดี๋ยวเก็บหญ้าเอ็นยืดเสร็จ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูผักป่าอีกตัวหนึ่งนะคะ ประเภทถั่ว ผักป่าตระกูลถั่ว อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้ยังไม่เคยเก็บ มาก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปเก็บ ไปชมความงาม เพราะว่าเมื่อกี้ เจอดอกเขาบานแล้วนะคะ แต่ว่าเออตั้งใจจะเก็บหญ้าเอ็นยืดก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปชมความงาม อาจจะเก็บไปชิมนิดหน่อย หญ้าเลดี้ อย่างงามเหมือนกัน แต่ว่าวันนี้เราไม่เก็บนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเก็บไปแล้วนะคะ ไม่มีพื้นที่ในการตาก ไม่มีลังใส่อะนะคะ สวยงามมากค่ะ หญ้าเอ็นยืด ไซส์นี้เป็นไซส์ที่น่ากินที่สุดนะคะ เพราะว่าเขายังไม่แก่ ไม่เหนียวมาก แล้วก็ไม่เล็กเกินนะคะ ไม่แก่เกิน ไม่ ไม่อ่อนเกิน บางทีอ่อนเกินอ่ะ มันเก็บยาก แล้วก็รสชาติมันก็ยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย โอ้ย ยุง ยุงเยอะ ยุงเยอะ บริเวณนี้มาเก็บได้อีกหลายรอบเลยนะคะ เพราะว่ามันเยอะมากแล้วก็ มันโตไม่เท่ากันนะคะ ตอนนี้เราก็เลือกเก็บไซส์ที่เราต้องการไซส์ใหญ่สุดนะนะคะ แล้วเดี๋ยว ก็อยากกินเมื่อไหร่ก็กลับมาเก็บอีกนะคะ เขาก็จะทยอยโตมาเรื่อยๆ เดี๋ยวปีนี้จะเก็บแช่แข็งด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวถ้าได้เยอะก็จะเก็บแช่แข็งด้วยนะคะ เพราะว่า จะเก็บไว้ใช้แทนใบย่านางเวลาจะแกงอ่อมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แกงลาวแกงอ่อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนพาหมามาเดินออกกำลังกาย ตอนนี้เราก็เดินใกล้จะถึงผักตัวใหม่นะคะ ที่จะ ให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ เอาต้นที่ออกดอกเยอะที่สุดก่อนก็แล้วกันเนาะ ต้นนี้ภาษาสวีเดนมีชื่อว่า Skogsklöver Skogsklöver นะคะ เป็นผักป่าตระกูลถั่วเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเด็ดชิมเลยนะคะ ดอกหนึ่งเนาะ ดอกสีชมพู คล้ายๆดอกอะไรนะที่บ้านเราอะนึกชื่อไม่ออก ดอกไม่ค่อยอร่อยนะคะ อืม ดอกไม่ค่อยอร่อย คนสวีเดนเขาก็จะเก็บไปทำชานะคะ ทำชาหรือไม่ก็เอาไปแต่งจานนะคะ จานสลัดอะไรอย่างเงี้ย ตอนที่เขายังอ่อนๆเงี้ยนะคะ นิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวลองชิมดอกตูมสักดอกหนึ่ง ถ้ามันไม่ไม่อร่อยอย่างเงี้ยเราก็ไม่เก็บนะคะ เราดูอย่างเดียวเนาะ มามาชมความงามอย่างเดียว มันก็คล้ายๆ คล้ายๆ ผักป่าตัวอื่นนะคะ ที่ว่าเหมือนกระถินนั่นนะคะ คล้ายๆกัน เพียงแต่ว่าถ้าเป็นดอกใหญ่แบบนี้แล้วเนี่ย มันจะมีความฝืดนะคะ ดอกของเขาอะ กลีบดอกเขาจะมีความฝืด เอาเป็นว่าแบบนี้เราไม่เก็บกันแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันมีความฝืดค่ะ ไม่ค่อยชอบตรงที่ว่าเขาฝืด Skogsklöver ถ้าเป็นยอดอ่อนๆที่ดอกยังไม่บานนี่ก็ เดี๋ยวเราจะชิมดูนะคะ ว่ารสชาติมันจะเหมือน เอ่อ กระถินป่าตัวอื่นไหมนะคะ อืม เหมือนกันค่ะ ก็เอาไปกินแทนกระถินได้เลย ยอดอ่อนๆนะคะ กินได้ เหมือนกันนะคะ รสชาติคล้ายๆกระถินเหมือนตัวอื่นที่เก็บมานะคะ แต่ว่าดอกไม่โอนะคะ ดอกมันฝืด อันนี้ก็คือ smörblomma นะคะ smör แปลว่าเนย เนยเป็นสีเหลืองนะคะ เนยที่สวีเดน เนยที่สวีเดนเป็นสีเหลือง ดอกอันนี้เขาก็เลยเรียกว่า smörblomma ดอกเนย blomma แปลว่าดอกไม้นะคะ ช่วงนี้ smörblomma หรือว่าดอกเนยเนี่ยกำลังบานนะคะ สวยงามมาก ส่วนดอกอันนี้ ส่วนดอกอันนี้ เออ อ่ะลืมชื่อไปละ มัสครูส ฟันสิงโตนะคะ บางส่วนก็บานเสร็จแล้ว บานเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวพอลมพัดเขาก็จะหลุด เมล็ดเขาก็จะหลุดแล้วก็ปลิวไปตามลมนะคะ แล้วก็ไปหล่นที่ไหนเขาก็จะไปเกิดที่นั่นเป็นต้นใหม่ มาดู มาดูผึ้งดูดน้ำหวาน นี่ กำลังกลับบ้านค่ะเพื่อนๆ พอดีมาเจอแหล่งหญ้าเอ็นยืดอีกแหล่งหนึ่งนะคะ แล้วก็มาเจอต้นนี้ออกดอกแล้วนะคะ ถ้าถอนเนี่ยไม่ขึ้นแน่นอนค่ะ เพราะว่าหญ้าเอ็นยืดเขาติดแน่นมากเลย ยิ่งแก่เขายิ่งติดแน่น รากเขาอะ เดี๋ยวจะคัดใบแก่ๆที่เราไม่เอาออกก่อน นี่ก็คือดอกของเขานะคะเนี่ย ดอก ดอกหญ้าเอ็นยืด นี่ค่ะ อุ๊ย มีทากตัวเล็กๆติดมาด้วย นี่ นี่นะคะ ดอกอ่อนๆ หญ้าเอ็นยืด โอ้ย สวยมากค่ะ สวยมาก เยอะเลยค่ะแถวเนี้ย จะได้เก็บหญ้าเอ็นยืดแช่แข็งก็คราวนี้แหละเราก็จะรวบเฉพาะบริเวณที่เราต้องการเอานะคะ ใบที่เราต้องการแล้วเราก็ตัดเลย โอ้ย ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย ตอนนี้ก็ข้าวเที่ยงก็ได้ ได้เวลากินข้าวเที่ยงแล้ว ข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลย เดี๋ยวเก็บหญ้าเอ็นยืดเสร็จกลับไปไปกินข้าวนะคะ ยังมีกับข้าวเก่าเหลืออยู่นะคะ เอ้นั่นน่ะ ผักติ้วได้อีกมื้อนึงอยู่ เดี๋ยวกลับไปกินผักติ้ว นี่เยอะมากเลย เยอะมาก เยอะมาก นี่เยอะมากเลย กำลังอ่อนๆ ขึ้นมาเยอะเลยนะคะ ขึ้นมาเป็นกลุ่มเราก็ตัดเลย ตัดเลย นี่ค่ะ ได้มาแล้วหญ้าเอ็นยืดอย่างสวยค่ะวันนี้ นี่ได้ทีเดียว เป็นช่อเลย บริเวณนี้ ดินรู้สึกจะดีนะคะเนี่ย เป็นดินดำร่วน ร่วนปนเหนียว แล้วก็เป็นบริเวณที่เขาเอาต้นไม้มาทิ้งนะคะ เอา เอาต้นไม้มาทิ้ง เดี๋ยวจะให้ดู เนี่ย กองเบ้อเร่อเลย กองเท่าภูเขาลูกใหญ่ๆเลย เยอะมาก แล้วก็หญ้าเอ็นยืดก็ขึ้นตรงนี้ค่ะ เป็นบริเวณที่ เนี่ย รถขนไม้ เขาเหยียบไปมานะคะ เหยียบจน เหยียบจนดินพรุน แล้วก็มีเศษไม้เศษอะไรอย่างเงี้ยเต็มเลย มันก็เลยเป็นปุ๋ยอะค่ะ ได้ปุ๋ยเยอะแถวเนี้ย หญ้าเอ็นยืดเลยสวยเป็นพิเศษ เดี๋ยวจะลองถอนนะ ว่าขึ้นไหม โอ้โห โอ้โห แน่นมากเลยอะ มันไม่ขึ้นค่ะเพื่อนๆ มันทำท่าจะขาด ก็เลยจำเป็นต้องตัด นี่ สวยงามมาก เขามีความเหนียวนะคะ หญ้าเอ็นยืด ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าแหล่งผักกูดนะคะ ป่าท้ายหมู่บ้าน ข้างหน้านู่นนะคะ เอ่อ เป็นเกาะ อันนั้นเราคงไม่ไปนะคะ เพราะว่าไม่ได้เตรียมความพร้อม เราก็จะมาเก็บนี่นะคะ ฝั่งนี้ซ้ายมือ แต่ว่าก่อนอื่นเราต้องฝ่านี่ค่ะ ฝ่า ฝ่าดงผักกูดแบบที่ไม่กิน ไปก่อนนะคะ นี่นะคะไม่กิน มันมีขนนะคะ นี่แบบไม่กินเยอะแยะเลย เยอะแยะเลย ตอนนี้ก็มาเดินอยู่ริมน้ำสุดๆ ริมแบบว่าริมจริงๆค่ะ มีโอกาสตกน้ำสูง ถลายไม่ได้เลยนะเนี่ย ลื่นถลายปุ๊บตกน้ำเลย นี่นะคะ ดงผักกูด ที่เก่าเวลาเดิม ป่าท้ายหมู่บ้าน บานแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่ามันจะมี มียอดที่พอจะยังไม่บานยังไม่แก่ให้เราเก็บไหม ถ้ามีก็จะเก็บ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่ามาชมความงามเนาะ เพราะว่าปีนี้ยังไม่ได้มาตอนที่เขากำลังสวยน่ากินนะคะ ยังไม่ได้มาเก็บ รู้สึกว่าเขาจะบานหมดแล้ว คงจะอดกินแล้วล่ะ ข้างในสุดมีอยู่ยอดนึงนะคะ เออ อันนี้ไม่มีแล้วบานหมดแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวไล่หาเผื่อ เผื่อเจอนะคะ เผื่อเจอ เดี๋ยวจะเด็ดใบผักกูดที่กินได้มาเปรียบเทียบใกล้ๆกับตัวที่กินไม่ได้นะคะ นี่นะคะ สีตัวที่กินได้เนี่ย สีเขาจะแบบว่า เออ เขียวแบบ เขียวสด เขียวอ่อนๆ เขียวสดนะคะ แล้วก็ ใบเขาเนี่ย ลักษณะของใบเนี่ย ตรงรอยหยักๆเนี่ย เขาจะใหญ่กว่านิดนึงนะคะ เนี่ย ตรงนี้ ตรงเนี้ย ตรงรอยหยักๆตรงเนี้ย ใบที่เป็นหยักๆตรงเนี้ย รู้สึกจะใหญ่กว่าอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งรอยหยักจะเล็ก จะเล็กกว่า นะคะ แล้วก็ ดูที่ก้านนะคะ ก้าน ก้านตัวที่กินได้ไม่มีขน อีกตัวหนึ่งมีขนสีน้ำตาลนะคะ เนี่ย ตัวที่มีขนสีน้ำตาลนะคะ เป็นตัวที่ไม่กิน ส่วนตัวนี้กิน ดูด้านล่าง ด้านล่าง ก็ ตัวที่กินเนี่ย เหมือนกับเป็น ขนขาวๆนุ่มๆนะคะ เนี่ย แต่อีกตัวหนึ่งก็ยังคงเป็นขนสีน้ำตาลนะคะ เป็นจุดๆให้เห็นเลย ไปค่ะ มุดออก มุดเข้า มาชมความงามเสร็จแล้วก็มุดออก ส่วนอันนี้ก็คือดอกลิลลี่คอนวาล คล้ายๆกระเทียมนะคะ ใบของเขากระเทียมป่า แต่ไม่กินนะคะ ดอกอันนี้ไม่กิน ชมความงามเฉยๆ ปลาขาวที่นี้ โอ้ย ทากเอเลี่ยน เกือบเหยียบมันแล้ว โอ้ย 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 กลับค่ะ กลับ เจอทากเอเลี่ยนเสร็จหมดอารมณ์เลย กลับค่ะ กลับ เราจะล้างนะคะ ล้างรอบแรกตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ไปล้างละเอียดในบ้านอีกรอบนึงนะคะ ล้างก่อนนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีเมนูเนาะ ก็ล้างเสร็จแล้วเก็บในช่องตู้ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ <coughs> โอ้ย คัดหญ้าออกนะคะ เราจะพักเขาไว้ในกะละมังนี้ก่อนนะคะ ให้ผักเขาฟื้นตัวอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วเราค่อยบรรจุใส่ถุงแล้วก็เข้าตู้เย็นนะคะ